ก็ ตอนนี้ เราก็กำลังจะเริ่ม เดินทางกันไปที่
เขานมนาง
โดยเริ่มออกเดินทางกันที่ตรงบ้านซับใต้ ก็คือตรงนี้ก็เป็นสำนักแม่ชี เราก็ ขอฝากรถกันไว้ที่ พี่ท่านหนึ่งที่ อยู่ตรงมีบ้านอยู่ตรงนี้
ตอนนี้เป็นเวลา
สิบเอ็ดโมงสามสิบห้านาที
สามสิบห้า
โดยประมาณ จะไปดูกันว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จไป ลุย
สู้ๆ
เออฉลาดยัง
โง่ไปนาน
นู่นแหละครับ เขานมนางที่เราจะต้องขึ้นไปให้ถึง ถ้าจะเห็นใน ด้านหลังก็นั่นแหละครับ ยอด สองยอดนั่นแหละที่เราจะต้องไปให้ถึงให้ได้ แต่ไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นยังไง ก็ต้องลองดู จากตรงสะพานที่เรามาเจอกันสะพานคอนกรีต สะพานคอนกรีตก็จะ หาทางที่จะมุ่งไปยังเขาก็ มีอยู่ร่องหนึ่งตรงนี้ ก็คิดว่าน่าจะใช่ก็จะลองเดินเข้าไปดู ถ้าไม่ใช่
ก็เดินออก
ก็เดินกลับ
รอบนี้มาสองคนครับ สู้ตาย
ตอนนี้ที่กังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องน้ำครับ เพราะว่า ดูจากสภาพตอนนี้แล้ว แม้ว่าจะเป็น วันที่ ยี่สิบแปด กุมภา ก็ยังไม่ได้เข้าหน้าร้อนอะไรมาก แต่น้ำพื้นที่ตรงนี้ก็แทบจะ ไม่เหลือเลยเนาะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย แทบจะแห้ง แห้งสนิทก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเราจะมีน้ำเพื่อที่จะหุงหาอาหารกันข้างบนหรือเปล่า อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ต้องไปวัดดวงเอาว่า ข้างบนจะพอมีน้ำซับ น้ำซึมๆให้ได้ใช้หรือเปล่า ทางตรงช่วงแรกก็ยังพอมี เอ่อ เส้นทางให้เห็นจางๆก็ยังพอเดินกันได้ แต่ไม่รู้ว่าข้างหน้าแล้ว ร่องรอยการของทาง จะหมดไปหรือเปล่าหรือจะมีจนถึงยอดเลยก็ไม่รู้
อากาศนี้เดินเหงื่อเร็ว
แต่ตอนนี้เราก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าตรงนี้คือทางขึ้น เพราะว่ามันอยู่ในร่องหุบที่ที่เป็นร่อง ที่มุ่งตรงไปยังเขานมนางเพราะเรามองเห็นอยู่ ลูกอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ทางก็เริ่มชันแล้วครับ เพราะว่าก็จะเริ่ม ลึกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะชัน เป็นธรรมดา เป็นไงทำไมพักบ่อยยัง
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายครับ
หลังจากที่เราเจอ
พักจอก
ความชันก็จะทำให้รู้สภาพร่างกายเลยว่า เหนื่อย ยิ่งถ้าคนไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เตรียมร่างกายมาก็จะ
เหมือนผม
จะพักบ่อย เพราะฉะนั้นกำหนดการของเราก็ กว่าจะถึงข้างบนก็ก็ อาจวนเจียนมืด แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
อืม
ยิ่งสูง มันก็รู้สึกเหมือนว่าความอบอ้าวมันหายไปบ้างครับ แต่ก็นิดหน่อย ต้องพักกันบ่อย
ต้นมะกอก
เหมือนว่าฝนจะตกแล้ว เพราะว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้คือวันที่เราวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ย อ่า จะอาจจะมีฝนฟ้าคะนองได้ ลองน้ำฝนกินได้สบายเลยถ้าฝนตก ฝนตก เก็บกล้อง ตอนนี้ฝนก็ตกหนาเม็ดขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่ถึงกันหนักมาก ก็เย็นดีตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงตรงครับ เราก็พักกินข้าวเที่ยงกันตอนบ่ายสองนี่แหละ มันก็คงจะเจอความชันช่วงสุดท้ายนี่แหละ ที่ที่จะเล่นเอาหนักหนาสาหัส แล้วตอนนี้ฝนก็ตกมามีฟ้าร้อง คลืนๆอยู่ไกลๆ ก็พอสมควร เพราะว่าอบอ้าวเหลือเกินตอนช่วงแรก
ข้าวเหนียว
มื้อกลางวันเราเตรียมซื้อสำเร็จรูปมาแล้วก็คือไก่ข้าวเหนียว
สไปซี่
โฆษณาท่านหน่อย
ข้าวเหนียวไก่สไปซี่ห้าดาวครับ
ห้าดาวไก่ย่างห้าดาวฝากความหวังกับเราได้เสมอ
อืม
ถ้าใครเห็นวิดีโอนี้ก็จะมาสนับสนุนเราก็ได้นะไก่ย่างห้าดาว เพราะเราอุดหนุนมากินมื้อเที่ยงตลอดเลยเนี่ย
มาทุกมื้อเลยครับห้าดาวนี่ เป็นมื้อกลางวันได้เยี่ยม ไม่ได้โฆษณานะครับเนี่ย
หวังหวังอะไรอะ
ไม่ได้หวังเลย
อ๋อ
หิวมาก ตอนแรกเหมือนจะไม่หิว พอกินเข้าไปแล้วอร่อย ข้างหลังตรงนี้นะเดี๋ยวเดินตรงนี้เด้อเจอบ่อ นี่ฝัก ฝักอะไรไม่รู้
ก็ใกล้จะถึงจุดที่ เป็นร่องเขาที่เราจะใช้ตั้งแคมป์กัน แต่ถ้ามองไปข้างหน้ามันก็ ยัง
ใช่เลย
ยังยังเห็นเหมือนว่ามีหนทางอีก ชันพอสมควรเลย ยังเหมือนดูยังอีกไกล
ตกไม่ได้เลย
อืม <laughs> นั่นน่ะผลของการไม่ออกกำลังกาย
ตอนนี้เราไม่แน่ใจ ว่าทาง พอเดินมาทางหาย ตอนนี้เรากำลังจะย้อนลงไปดู ว่าเรา เราเดินเลยทางอะไรมาหรือเปล่า
ขึ้นเยอะเหรอ ตอนนี้ น้องก็เป็นตะคริวแล้วครับ
คิวเริ่มมายังไม่เป็น
ตะคริว ตะคริวมาที่ต้นขาแล้ว ร้ายแรงเพราะว่าถ้าเป็นตะคริวตอนเดินขึ้นเขาเนี่ย กว่าจะหายมันมันยาก แต่ก็โชคดีที่ตอนนี้เราอยู่ในหุบที่ที่ใกล้จะถึงหุบด้านบนแล้ว ที่จะเป็นจุดตั้งแคมป์ของเราแล้ว แต่แค่ว่าเรายังเลือกดูว่าสถานที่กับแหล่งน้ำมันจะใช้ตรงไหนได้บ้าง ด้านด้านนี้ก็น่าจะเป็นจุดขึ้นไปที่เขานมนางแล้ว เพราะว่าจะเป็นป่าไผ่ขึ้นไป
ลำบากพี่แล้วครับ ตะคริวแดก
น้องก็ตะคริวขึ้น แต่เราใกล้จะถึงเต็มที่แล้ว เห็นแสงขาวลิบๆเราจะถึงจุดที่ตั้งตั้งแคมป์แล้ว แต่ว่าเราไม่มีแหล่งน้ำ แต่ฝนโปรยๆอย่างนี้เราอาจจะลองน้ำไปใช้ได้ เพราะฉะนั้น อีกแค่เอื้อม ไป อึ๊บ
โอ้ย รู้สึกรู้สึกผิดมากเลยครับเนี่ย ให้พี่แบกกระเป๋าให้เนี่ย
ไป เอ้ย เมื่อกี้แกล้งหรอก แต่มันจะได้ดูสมจริง
รู้สึกผิดมากเลยต่อไปจะเชื่อฟังทุกอย่างแล้ว
ไป
<laughs> จะไม่หมกต่อไป โอ้โห รู้สึกผิดมากเลย เจอยัง ถึงยัง
หมอกกำลังสวยเลย เฮ้ยถึงตรงนี้แล้วแต่ยังไม่ใช่ถึงยอด ยอดก็อยู่สองข้าง
โอ้ยหมอกเต็มเลยอะ
อันนั้นครับคือยอดนมนาง
โอ้ยพรุ่งนี้เช้าเจอทะเลหมอกแน่เลยเนี่ย
ลองน้ำฝนมาอืม เอาไว้ เดี๋ยวฟ้าเลยนะ เออปิดโทรศัพท์ได้ไหม ก็ใกล้จะถึงข้างบนเต็มที่แล้วครับ ระหว่างทางขึ้นครับก็จะเห็นวิวสวยๆอย่างเช่นข้างหลังนี้ จะเป็นไอน้ำเป็นหมอกสวยงามจะดูจากข้างหลังนี้สวยมาก เราก็แวะเก็บภาพกันสักนิดหน่อย ใกล้จะถึงยอดแล้ว แล้วเราก็ขึ้นมาถึงจนได้เขานมนาง ตรงนั้นที่เห็นอยู่ใน ด้านด้านหลังที่ชี้ก็คือหมู่บ้านซับใต้ที่เราเดินขึ้นมาแถวๆตรง จุดเริ่มต้นเดินของเรา เมื่อเช้าเรายังเมื่อตอนสายๆที่เราเริ่มเดินเรายังมองขึ้นมาบนบนที่เรายืนอยู่นี้เรายังคิดอยู่เลยว่า มันจะถึงไหมนะจะเดินขึ้นถึงไหมนะ แต่ตอนนี้เราก็ขึ้นมายืนจนได้ ส่วนที่พักก็น่าจะน่าจะพักอยู่บนนี้แหละโดยที่ไม่ต้องกางเปลใช้เปลมานอนกับพื้นเอาแต่เห็นวิวอย่างนี้แล้วก็หายเหนื่อย ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนแล้วเราจะเห็นเป็นแสงไฟ ที่เขาเปิดหรือเปล่าเราเราเราไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่มีข้อมูล แต่ถ้าได้เห็นเป็นแสงไฟระยิบระยิบที่ตัวหมู่บ้านก็น่าจะ สวยดีเหมือนกันนะ ตั้งแคมป์กันก่อนดีกว่าเพราะเป็นเวลาห้าโมง ห้านาทีแล้ว ตอนนี้เราก็เลือกที่จะตั้งแคมป์กันบริเวณตรงนี้ครับก็คือตรงชายของของเขา ที่เรากลัวกันก็คือว่าฟ้า แต่เราก็จะขึงไฟชีตแล้วก็จะทำให้แนบกับพื้นให้มากที่สุดเพื่อป้องกันลมแล้วก็ไม่ให้ฟ้าลง แต่ตอนนี้ฟ้าก็น่ากลัวเหมือนกัน โอ้แต่ต้องถากถางกันหน่อย เอาไหม
เนื่องจากตอนนี้น้ำที่เราเตรียมมาหมด และแหล่งน้ำก็ไม่เจอ ตอนนี้เราจะสาธิตวิธีการลองน้ำจากไฟชีต ซึ่งไม่รู้ว่าจะพอหุงข้าวหรือเปล่า
เดี๋ยวตรงนี้มีเป็นแอ่งๆแล้วเดี๋ยวมาลองให้ดู
อ่า นี่นะครับ ก็จะได้ทีละหน่อยทีละหน่อย ก็ยังดีกว่า ไม่มีน้ำเลย
นี่เยอะแล้วนะ เดี๋ยวก็พอหุงข้าวได้แล้ว
โอ้
เยอะแล้ว
แจม
แป๊บเดียวเนี่ย ถ้าฝนยังตกพรำๆอย่างเงี้ยอยู่เนี่ย คงจะได้เต็มขวดได้ในไม่ช้านี่ครับ คือน้ำที่เราลองจากไฟชีตได้เกือบเต็มขวดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมีข้าวกินกันแล้ววันนี้
ตี
ตักแต่ข้าวแบบไม่ต้องซาว ค่อยตักเพิ่ม ว้าว
นี่ก็กี่ทุ่มแล้วครับเนี่ย
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแซ่บมาก อืม เหมือนข้าวที่ออกมาจากเตาไฟฟ้าเลย ขนาดไม่ได้ซาวด้วยนะกำลังจะนอนแล้ว ยังไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ เมื่อกี้ก็คุยกันตกลงกันแล้วว่าจะไม่ ไม่กาง ไม่ เขาเรียกไม่กางมุ้ง ไม่เอา ไม่เอาเปมากางเป็นมุ้งนอน เพราะดูแล้วไม่ค่อยมียุงอะไรอย่างนี้ ก็จะมีแค่แมลงที่กลัวจะเข้าหู ก็เอาสำ เอากระดาษทิชชู่ปิดก็โอเคแล้วก็นอนได้ แล้วก็นอนกันแบบปลาทู ก็คงจะหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืนนั่นแหละ
อัปเดตัสแป๊บ คืนไม่มี หนาวชิบเป๋งเลย
คืนหลับสบายเลยไหม
ฮะ
หลับสบายไหม
ไหลอย่างเดียวเลย
เดินกันได้ เก้าโมงสี่สิบ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราก็เก็บของเรียบร้อยแล้ว จัด สถานที่ให้ไม่มีขยะไม่มีอะไรเรียบร้อย จะเดินทางกลับลงไปที่ทางเดิม ที่เราขึ้นมา
ขาลงอาจจะสองชั่วโมง เพราะหิวเป๊ปซี่
มาขึ้นเป้
แล้วเจอกันใหม่ Navigator
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์หรอก เป้เบามันเยอะ
ไม่น่าใช่อ่ะถ้าดาวมันต้องอยู่ตลอด
ขี้ตัวอะไรไม่รู้ ไม่ใช่ ตรงนี้แหละครับจะก็คือว่าตรงที่เราไม่ไม่มองไม่เห็นทางไม่รู้จะไปตรงไหนกันเมื่อวาน คือเราเดินมาจากตรงนู้นเราเดินมา ตามร่องน้ำมา แต่ข้างหน้า มันเหมือนไม่ใช่ทางที่จะต้องเดินต่อเราก็เลยตัดขึ้นทางนี้ เพื่อจะเดินข้างลำห้วย แต่พอเราขึ้นไปแล้วมันก็ไม่มีทางแล้วมันก็ยิ่งชันก็คิดว่าไม่น่าใช่ก็เลย ตัดสินใจเดินกันไปตามทางตรงนี้ ถ้าใครมาเอง ก็ถ้าถึงจุดที่เป็นหินใหญ่ๆที่เป็นเหมือนตรงน้ำตกในหน้าฝน ก็ให้เดินตามทางน้ำเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอ ทางที่มุ่งไปต่อเอง ไม่รู้ใบอะไรเหมือนกันครับแต่ว่ามัน มันมีด้านที่แดงแล้วเวลามันร่วงอยู่ตามพื้นมันก็จะเป็นเหมือน ใบเมเปิลอะ แดงๆอย่างเงี้ยก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะ ต้น อะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าต้นขนาดพอย่อมย่อม อ่า ถูกตัด สูงจากพื้นประมาณฟุตกว่าๆ ไม่ว่าจะตัดไปทำอะไรก็แล้วแต่ มันต้องตัดไปอย่างนี้เลยเหรอ ตัด ตัดไปเพื่ออะไร ถ้าเกิดมากันสัก สามสิบคน ต้องตัดอย่างนี้ทั้ง สามสิบ คน ปีหนึ่ง จะกี่คนถ้าตัดอย่างนี้ไปหมด แล้วไม้เล็กๆน้อยๆจะขึ้นเป็นไม้ใหญ่เมื่อไหร่ มันจะโต อืม ถึงแม้ตอนนี้จะแตกยอดออกมาก็แล้วแต่ แต่มันก็ไม่ควรนะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่แตกก็ได้นะ เขาอาจจะ ตายไปเลยก็ได้ตรงเนี้ย เย้ ไหน นี่ บายบาย จะเทขึ้น
พี่ใจดีมากเลย
<laughs> ผมอย่างนี้เองนิสัยอย่างนี้เองครับ นี่เลย